แกนี่นะของแท้แท้หวาโว้ย
แกนั่นนะของแกอะแกบอกว่าแกมีของแกอะฉันก็เลยต้อง
วันนี้มาสอนเล่นเพลงของแท้ครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ E minor ครับ การเล่นโซโล่ท่อนกลางก็จะดันสาย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูรอบแรกก่อน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะช้าๆแต่จริงๆต้องใช้วาล์วด้วย แต่แต่บางทีก็ จริงๆเวลาเล่นสดอาจจะใช้วาล์วด้วยก็ได้ แต่ว่า ก็แล้วแต่ความถนัดครับ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ ก็ ประมาณนี้ ช้าๆนะ ช่องช่องสิบห้า สายหนึ่งกับสายสองจะดันสายพร้อมกันแบบนี้ก็ได้หรือจะสายเดียวก็ได้ ตามความถนัดแต่ละคน นี่ ช้าๆดันสายแรงๆ แล้วก็ตอนนี้ ท่อนที่สองอะ ต่อไป แล้วก็ต่อไป ครับแล้วก็ต่อไปสุดท้ายครับ โอเคประมาณนี้ก็คือ เหมือนเป็นการอิมพรไวส์ประมาณ E minor สองห้องครับ ทำไมนะ อืม ท่อนดีดกีตาร์แล้วก็ต่อไปก็ แล้วก็ ประมาณนี้ คร่าวๆไม่ยากครับเพลงนี้ E minor ลองฝึกกันดูครับ